กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญ กับคุณแม่ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ ที่เมตตาออเดอร์ให้หนุ่มน้อยกับลำไยในวันนี้นะคะ ขอให้แม่และครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญเงินไหลกองทองไหลมา ชีวิตจะได้ติดขัดนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองเงินไหลกอง ทองไหลหลังนะคะ คุณแม่ขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่คุณแม่เอ็นดูเมตตา ในวันนี้นะคะออเดอร์ปังๆให้ลำไยกับลีซอ กราบขอบพระคุณสาธุบุญนะคะ คุณแม่ผู้ใหญ่ใจบุญใจดี ที่ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่คุณแม่เมตตานะคะ กราบขอบพระคุณสาธุบุญบุญใหญ่บุญหลวงขอให้บังเกิดนะคะ โอ้ดูหนุ่มน้อยนะคะ กิน จะจะเลยนะคะ <laughs> กินแล้วก็ขอบคุณคุณแม่หน่อยนะคะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญบุญใหญ่บุญหลวงขอให้บังเกิด ขอให้มีโชคมีลาภตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยนะคะคุณแม่ขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่คุณแม่เมตตานะคะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญนะคะ เมตตาน้องช้างได้นะคะ ทุกท่านจ๋าเพิ่มเติมให้แม่ลำไยได้นะคะ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ แอดตะวัน <laughs> หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจเลยนะคะ ท่านไหนจะเมตตาให้น้องช้างก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจหนึ่งไลค์แล้วก็หนึ่งแชร์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจวันนี้นะคะ ที่ได้ออเดอร์นะคะ ให้ดีโซนะคะ กับแม่ลำไยจากผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ ที่ท่านไม่ประสงค์ออกนาม ขอให้คุณแม่และครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาชีวิตอย่าได้ติดขัดขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ กราบขอบพระคุณสาธุบุญอนุโมทนาบุญนะคะ แม่แม่ท่านไหน ลีซอทำไมมาอยู่นี่
ครับเลยครับผมนะครับผมด้วย
<laughs> มากินออเดอร์นะคะ ของผู้ใหญ่ใจบุญใจดีค่ะ คุณพี่ตะวันนะคะ
นะครับผมครับเยี่ยม
มากินออเดอร์นะคะ ของผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ
มาเลยครับผมเยี่ยม ครับ ครับดีครับด้วยช่วย
ขอบคุณค่ะนะคะเพิ่มเติมให้ลำไยได้นะคะลีซอลำไยัได้นะคะ
เยี่ยม ครับด้วยครับ คร บผมขอบคุณครับ
<laughs> เพิ่มเติมให้น้องได้นะคะทุกท่านเลยนะคะสวัสดีนะคะ หนุ่มน้อยเสียงอ้อนนะคะแม่แม่จ๋าเมตตาเพิ่มเติมให้น้องได้นะคะ สักเล็กสักน้อยสักตะกร้าสองตะกร้าก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ กราบสาธุบุญอนุโมทนาบุญบุญใหญ่บุญหลวงขอให้บังเกิดนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมหวังนะคะ พระครูประกรรมแห่งเจ้าช้างปกปักรักษาบารมีแม่ลำไยลีซอขอให้หนุนนำนะคะ ท่านไหนจะเมตตาเพิ่มเติมให้น้องช้างก็เรียนเชิญได้เลยนะคะคุณพี่จ๋ากล้วยหวานๆนะคะ ยังรอความรักความเมตตาจากทุกท่านนะคะ โอ้ยหนุ่มเสียงอ่อนนะคะเดี๋ยวเอายาให้ก่อน เก็บโอ้ย
เก็บจุดเก็บ รอนะรอเก็บ เก็บจุดคุณเอา เก็บจุดคุณจุดจุด ลอยเลยลอยเลยไปดูลอย ผมทำนะครับผม ช่วย ทำนะครับผม ตกเตะในตัวนี้กันนะฮะ ก็มันเป็นที่นี่ ก็เตะตัวนี้มันก็เลย
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ <laughs> เมตตาเพิ่มเติมให้น้องช้างได้นะคะ สักตะกร้าสองตะกร้าก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ หนุ่มน้อยรีซอนะคะเสียงอ้อนเสียงหวานนะคะแม่แม่จ๋าไม่ใจละลายกันมั่งบ่คุณแม่จ๋า <laughs> เมตตาให้น้องหน่อยนะคะ โอ้โหอย่าไปแย่งเขา
ไปไป ไป ไป ไป
หันนี่หันเลย เมตตาน้องช้างได้นะคะ คุณพี่ทุกๆท่านเลยนะคะ หนุ่มน้อยลีซอนะคะ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ กราบสาธุบุญผู้ใหญ่ใจบุญใจดีที่เมตตานะคะ ให้ลำไยลีซอนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพระรัตนตรัยปกปักนะคะ แม่ๆท่านไหนนะคะผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเอ็นดูน้องช้างด้วยนะคะ โดยเฉพาะแม่ลำไยซึ่งเป็นช้างตกงานนะคะ วันนี้ผลไม้ของคุณแม่ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีก็หมดลงแล้วนะคะ แม่ควานก็ขออนุญาตนะคะ ลงไลฟ์เลยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่
ขอบคุณครับนะครับผมนะครับผมด้วย
นางฟ้านะคะผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ
ครับพี่เยี่ยมครับ ครับเยี่ยม
โอ้เสียงอ้อนเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญกับคุณแม่นะคะ